สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PKIM 563 Channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2566 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะชาวพิจิกคะในที่สุดแล้วเนาะพวกเราก็ได้พาชีวิตเดินทางมาถึงช่วง 15 วันสุดท้ายของปี 2566 นี้แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชีวิตกว่า 350 วันที่ผ่านมา แต่ก็เอาละค่ะถึงแม้ว่าการดำเนินชีวิตของคุณในปี 2566 นี้ มันก็อาจจะไม่ง่ายสักเท่าไหร่เนาะ เพราะชาวพิจิกนั้นมีดาวพฤหัสบดี โคจรเสียเป็นอริกับดวงชะตา ส่งผลให้นะคะในหลายคนหลายท่าน คุณก็มีความติดขัดนะคะในเรื่องของปัญหาภาระ ทั้งจากครอบครัว ผู้หลักผู้ใหญ่ และก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่ารายจ่ายในปีนี้ของคุณนั้นก็มีเยอะมากนะคะ จนคุณแทบจะหมุนเงินไม่ทัน หรือบางทีค่ะ อะไรก็ตามที่เราได้คิดได้วางแผนเอาไว้ ในท้ายที่สุดมันก็มักไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังนะคะ แต่ชาวพิจิกทั้งหลาย เมื่อคุณได้ก้าวข้ามผ่านทั้งหมดมาได้จนถึงวันนี้ ก็แปลว่าคุณนั้นเป็นคนที่เข้มแข็งและก็เก่งมากๆแล้วนะคะ และสุดท้ายแล้วค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เราก็ต้องดำเนินชีวิตกันต่อไปอยู่ดี ก็เอาละค่ะชาวพิจิกคะสำหรับโชคชะตาของคุณเนาะในช่วง 15 วันที่เหลือของปีนี้นั้น ก็นับว่าน่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ค่อนข้างดีทีเดียวสำหรับคุณนะคะ เพราะว่าดาวอังคาร ดาวประจำตัวของชาวพิจิกนั้น ก็จะยังโคจรมั่นคง เป็นเกษตราธิบดีไปจนถึงวันที่ 27 ธันวาคมค่ะ และดาวอังคารในราศีพิจิกนั้น ก็จะส่งผลให้ชาวพิจิกนะคะ จะได้เป็นตัวของตัวเอง จะรักตัวเอง และคิดถึงตัวเองมากขึ้น ช่วงนี้สำหรับชาวพิจิกนั้นถือว่าคุณจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดีค่ะ และก็มักจะตัดสินใจได้ถูกต้องอยู่เสมอ เอาล่ะชาวพิจิกก็เอาเป็นว่าเนาะในช่วง 15 วันนี้ ขอให้คุณเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองเข้าไว้ แล้วคุณจะสามารถผ่านเรื่องยากๆไปได้นะคะ ในวันที่ 17 ธันวาคม ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินค่ะ และเมื่อดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ โคจรเข้าไปเป็นเทวีโชคในราศีธนูนั้น ก็ย่อมจะหนุนส่งให้ชาวพิจิก คุณมีเกณฑ์นะคะ จะได้รับการอุปถัมภ์ การช่วยเหลือนะคะ ช่วงนี้ถือว่าจะมีกัลยาณมิตรนะคะ นำพาลาภผลเงินทองมาให้กับคุณค่ะ เอาล่ะใครที่ขยันทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขาย คนทำธุรกิจนั้น ก็นับว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะได้กอบโกยรายได้และผลประโยชน์ เรียกว่างานจะสร้างเงินสร้างทรัพย์ให้กับชาวพิจิกนะคะ 26 ธันวาคม ดาวศุกร์จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณค่ะ ดังนั้นเนาะชาวพิจิก ในท่านใดที่คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันเหนื่อยมันหนักมีแต่เรื่องวินาศ มีแต่เรื่องให้ใจของคุณต้องพังทลาย แต่เมื่อดาวศุกร์ได้ย้ายราศีนั้น ก็จะส่งผลให้ชาวพิจิก จะมีความผ่อนคลายสบายใจที่มากขึ้น ถือว่าชีวิตของคุณจากนี้ไป จะได้พบกับความสุขความสมหวังในช่วงปลายปี และในช่วงสิ้นปีนั้นถือว่าชาวพิจิก คุณจะได้พบกับบรรยากาศของความคึกคัก สนุกสนานที่มากขึ้นค่ะ ปิดท้ายในวันที่ 27 ธันวาคม ดาวอังคาร ดาวประจำตัวของชาวพิจิก ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีธนู มีมาตรฐานเป็นอุจจาวิราชในเรือนการเงิน อุจจาวิราชราชาโชคฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อ ต้องหาก็มาเอง เอาล่ะชาวพิจิกคะก็นับตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคมเป็นต้นไป จะเป็นช่วงที่ชีวิตของคุณจะเฮงและก็ปังเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าดาววาสนาของคุณนั้นกำลังจะได้ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่กำลังจะพุ่งขึ้นไปนะคะทำให้ชาวพิจิกจะโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของการเงินการหารายได้ เรียกว่าต่อจากนี้ไปนะคะ โดยเฉพาะในช่วงสิ้นปีปลายปี คุณจะมีวิธีการหาเงินเข้ากระเป๋าได้อยู่ตลอดค่ะ บางคนจะถูกหวย จะรวยโชค หรืออาจจะได้ลาภลอยเข้ามาแบบฟลุกๆอีกด้วยนะคะ ดังนั้นเนาะโดยรวมแล้วค่ะชาวพิจิก สำหรับในช่วงปักหลังของเดือนธันวาคมนี้ ก็ถือว่าดวงดาวหลายดวงเลยนะคะ ที่จะโคจรเคลื่อนย้ายเข้าสู่มุมที่ดี ทำให้คุณนั้นมีเกณฑ์จะได้พบกับความสุข ความสมหวัง และการงานการเงินของชาวพิจิกในระยะนี้ ก็ถือว่าจะกลับมาโดดเด่นมากกว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ ดวงการงานสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวพิจิกนั้นจะโคจรเข้าสู่เรือนการเงินตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคมเลยนะคะนั่นก็เป็นว่าธุรกิจกิจการการงานของชาวพิจิกกำลังจะสร้างรายได้ที่มากมายให้เกิดกับคุณค่ะนับได้ว่านะคะช่วงนี้นะคะยิ่งทำก็ยิ่งได้ยิ่งขยันก็ยิ่งรวยเพียงแต่นะคะมันจะต้องแลกมากับภาระการงานที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะหลายคนจะได้เดินทางบ่อยได้เดินทางไกลหรือจะมีกิจกรรมหลายอย่างที่คุณจะต้องทำแต่ว่ามันก็จะมีความก้าวหน้าความสำเร็จแฝงอยู่ในนั้นเป็นจังหวะที่งานจะสร้างเงินสร้างความสำเร็จอย่างมากมายให้กับชาวพิจิกค่ะและช่วงนี้นะคะก็ถือว่าคุณนั้นจะมีโชคดีนะคะเกี่ยวกับการประสานงานการเจรจาการค้าการขายถ้าได้ไปสมัครงานนะคะหรือไปเปิดไปลงทุนทำธุรกิจก็นับว่าจะมีข่าวดีจะสมหวังจะสามารถทำได้สำเร็จค่ะส่วนคนที่ค้าขายคนทำธุรกิจถือว่าช่วงนี้กิจการก้าวหน้ากลับมาอยู่ในจุดที่ดีมากขึ้นโดยเฉพาะในท่านใดนะคะที่ค้าขายในช่วงเทศกาลนั้นก็นับว่าบรรยากาศของการค้าการขายของคุณนะคะจะคึกคักมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ดวงการเงินเอาล่ะค่ะชาวพิจิกคะถึงแม้ว่าในตอนนี้เนาะดาวการเงินของคุณนั้นจะยังโคจรอยู่ในภพเสียเป็นอริกับดวงชะตาแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะชาวพิจิกจะมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินนะคะก็ทำให้เงินทองสภาพคล่องของคุณนั้นจะดีมากเป็นพิเศษนะคะในบางคนมีโอกาสจะได้เจอกับผู้ใหญ่ใจดีจะมีกัลยาณมิตรเข้ามาให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของผลประโยชน์ค่ะและถ้าหากคุณนั้นกำลังลำบากเดือดร้อนใดๆมันก็จะมีโชคดีปาฏิหาริย์บางอย่างหรือว่าคนบางคนเข้ามาทำให้คุณสามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้ถือว่าชาวพิจิกนะคะมีเกณฑ์จะได้ในสิ่งที่หวังอยู่นะคะหลายคนจะได้ลาภเพราะปากค่ะการพูดการเจรจาของคุณในช่วงนี้ก็มักจะดึงดูดเรียกทรัพย์เรียกโชคเข้ามาได้ด้วยนะคะเอาล่ะชาวพิจิกก็โดยรวมแล้วนะคะยังมีลาภผลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและในบางคนนั้นนะคะลาภผลของคุณอาจจะมาในรูปแบบของมรดกนะคะหรือการจะได้เงินประกันภัยได้ลาภได้ผลจากผู้ใหญ่จากคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะหรือจะได้เงินจากช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ดวงความรัก ดาวศุกร์จะโคจรเป็นวินาศไปจนถึงวันที่ 26 ธันวาคมเลยค่ะ ดังนั้นก็แปลว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกในระยะนี้จะไม่ได้หวานชื่นสดใสนะคะ และด้วยปัญหาหลายอย่างที่คุณต้องเจอในระยะนี้ ก็เหมือนจะทำให้ชาวพิจิกหลายคนจะมีความเครียดที่สะสมค่ะ จนบางทีเนาะในบางคู่ก็มีโอกาสจะทะเลาะกัน ผิดใจกันได้ค่อนข้างง่ายนะคะ สำหรับคนโสดนั้นนะคะ ช่วงนี้คุณก็มีโอกาสจะไปเจอกับคนที่มีตำหนิ หรือคนที่ผ่านการมีครอบครัวแล้ว เข้ามาจีบเข้ามาคุยกับคุณนะคะ ดวงสุขภาพ ก็สำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนาะชาวพิจิก เนื่องจากดาวเจ้าเรือนมรณะจะโคจรทับลัคนา ก็นับว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวพิจิก มีเกณฑ์มีโอกาสจะป่วยไข้ไม่สบายได้นะคะ ระวังโรคเก่าๆจะกลับมากำเริบนะคะ หลายคนจะเป็นไข้จะตัวร้อน หรือจะติดไข้ติดหวัดจากคนใกล้ตัว และนอกจากนี้เนาะชาวพิจิก คุณจะต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดจากการเดินทาง หรือบางคนจะมีอุบัติเหตุเกิดในบ้าน เช่นการลื่นล้มก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel PKIM 563 ด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวนค่ะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงาน ในการที่จะทำคลิปใหม่ๆ ออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ ธันวาคมนะคะ ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2566 แล้วนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็ขอ Happy New Year นะคะ ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ และก็ขอให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ขอให้มีโชค มีลาภ มีความสุขความสมหวัง ได้รับในสิ่งที่ปรารถนา อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้เป็นคนที่มีน้อยกว่าใครนะคะ ชาวพิจิกขอให้เงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกัน ต้อนรับปีใหม่กันทุกๆคนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ